ดูสิแม่มาแล้ว ตอนนี้เอาลูกนกไปปล่อย แล้วก็ ลูกนกหลงแม่ แล้วตอนนี้ก็คือ เอาไปปล่อยไว้ดูสิ ว่าเขาจะมารับลูกไหม มาแล้วมาแล้ว ตอนนี้เราก็เฝ้ารอดูไปก่อนนะคะ เดี๋ยว เออ เฝ้ารอก่อน ดูสิแม่มาแล้ว ตอนนี้เอาลูกนกไปปล่อย แล้วก็ ลูกนกหลงแม่ แล้วตอนนี้ก็คือ เอาไปปล่อยไว้ดูสิ ว่าเขาจะมารับลูกไหม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เราก็คอย เราก็คอยแอบเฝ้าดู ว่าเขาจะมาไหม มาแล้วมาแล้วมาทั้งพ่อทั้งแม่เลย นี่ตอนนี้เขามาทั้งพ่อทั้งแม่เลย เราส่งเสียงดังไม่ได้ แต่แม่เขาตกใจเราก็ต้องคอยแอบดู ว่าเขาจะมารับลูกเขาไหม นี่คือ เขา ตอนฝนตกหนัก เขาได้พัดตกลงมาแล้วก็ หมามัน จะกัดก็เลยจับไว้แล้วเขาก็ แล้วก็ปล่อยให้เขา ทิ้งไว้หนึ่งคืนก็ไม่เห็นแม่มารับ ก็เลย วันหนึ่งก็เลยป้อนอาหารให้เขาแล้วก็ ดู เขาต้องการแม่ก็เลย วันนี้เห็นแม่เขาทั้งคู่ ก็เลยไม่แน่ใจว่าใช่แม่เขาหรือเปล่า ในที่สุด รอประมาณ จนฟ้าสาง พบแล้ว จนจนฟ้าค่ำแล้ว ก็ยังไม่เจอแม่เจ้ามามารับเลย ก็ต้อง อยู่อาศัยอยู่ไปก่อน เราก็ต้องเป็นแม่บุญธรรมเลี้ยงเขาไปก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อย ตามหาแม่ให้เขา น่าสงสารภาพแม่ฝนตกหนัก แล้ว แล้วก็แล้วก็พลาดพรากหลงแม่ พลาดพรากหลงแม่ นก ทุกนกหลงแม่ หนูต้องการแม่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยหนูต้องการแม่ แม่มารับหนูหน่อย หนูต้องการแม่ แม่มารับหนูหน่อยค่ะ แม่มารับหนูหน่อย เนี่ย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  พรุ่งนี้เคยดูต่อ ว่า ค่อยดูกันต่อว่า เขาจะแม่เขาพ่อแม่เขาจะมารับหรือเปล่า โอเค วันนี้ไปก่อนนะคะ